สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ เล่าก่อนนอน ค่ำคืนนี้อากาศรอบตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างครับ ในบางชุมชนที่ดูเงียบสงบ ในบางจังหวัดที่ผู้คนใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่าย อาจมีเรื่องราวบางอย่างซุกซ่อนอยู่ในเงามืด เรื่องราวที่คนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้กัน แต่ก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะเอ่ยถึงมันดังๆ วันนี้เราจะเดินทางไปยังจังหวัดอ่างทอง จังหวัดที่หลายคนนึกถึงภาพทุ่งนาสีเขียว วัดวาอารามที่งดงาม และวิถีชีวิตที่เนิบช้าง แต่ในมุมหนึ่งของจังหวัดนี้ มีตำนานบทหนึ่งที่ยังคงถูกเล่าขานกันอย่างเงียบๆ เป็นตำนานเกี่ยวกับบ้านหลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้าง และสิ่งที่ยังคงอาศัยอยู่ข้างใน นี่คือเรื่องราวของ บ้านตายายเล่นของครับ ในย่านชุมชนแห่งหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง หากเราย้อนเวลากลับไปสักหลายสิบปีก่อน ที่นี่ยังคงเป็นชุมชนเล็กๆ ที่ผู้คนรู้จักกันแทบทุกหลังคาเรือน ถนนยังเป็นดินลูกรังแดงๆ สองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา บรรยากาศโดยรวมนั้นดูอบอุ่นและปลอดภัย และในบรรดาบ้านเรือนทั้งหลาย มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งตั้งอยู่ค่อนข้างปลีกตัวออกจากบ้านหลังอื่นเล็กน้อย ไม่ถึงกับโดดเดี่ยว แต่ก็เว้นระยะห่างราวกับต้องการความเป็นส่วนตัว ที่บ้านหลังนั้น มีสองสามีภรรยาสูงอายุคู่หนึ่งอาศัยอยู่ ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ตาและยาย ในยามเช้าตรู่ เพื่อนบ้านอาจจะเห็นตากับยายออกมาใส่บาตรพระที่เดินผ่านหน้าบ้าน เหมือนคนเฒ่าคนแก่ทั่วไป ยายอาจจะกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นอยู่หน้าบ้าน ส่วนตาก็อาจจะนั่งซ่อมแซมเครื่องมือทำสวนเล็กๆ น้อยๆ ภาพที่เห็นเหล่านี้ มันคือภาพของคนชราธรรมดาธรรมดาที่ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสงบ แต่ทว่า ความรู้สึกของชาวบ้านที่มีต่อสองตายายคู่นี้กลับไม่ได้ธรรมดา เหมือนกับภาพที่เห็น มันมีความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก มันไม่ใช่ความเกลียดชัง แต่เป็นความเกรง เป็นความรู้สึกที่ต้องระมัดระวังคำพูด ต้องสำรวมกิริยาเมื่อต้องเดินผ่านหน้าบ้านหลังนั้น เด็กๆในชุมชนมักจะถูกพ่อแม่ผู้ปกครองสั่งห้ามเด็ดขาด ว่าอย่าได้วิ่งเล่นซุกซนเฉียดเข้าไปใกล้รั้วบ้านของตายายคู่นี้เป็นอันขาด อย่าไปแถวนั้น อย่าไปมอง รีบเดินผ่านไป เด็กๆก็ได้แต่สงสัย แต่ก็ไม่กล้าถาม เพราะแววตาของผู้ใหญ่ที่พูดนั้น มันเต็มไปด้วยความจริงจัง ชาวบ้านที่โตมาในละแวกนั้น ต่างก็รับรู้กันมาแบบปากต่อปากว่า ตากับยายคู่นี้ไม่เหมือนคนอื่น ว่ากันว่าทั้งสองคนสืบทอดวิชาบางอย่างมาจากบรรพบุรุษ เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับ เกี่ยวข้องกับไสยเวทและมนต์คาถา ภายนอกที่ดูเป็นคนแก่ใจดี พูดน้อย ยิ้มจางๆนั้น แท้จริงแล้ว ลึกลงไปในดวงตาคู่นั้น มันมีความรู้บางอย่างที่คนทั่วไปไม่ควรรู้ซ่อนอยู่ เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ แสงแดดอุ่นๆของยามกลางวันเริ่มจางหายไป และความมืดมิดยามค่ำคืนเริ่มคืบคลานเข้ามา บรรยากาศรอบบ้านหลังนั้นก็จะเปลี่ยนไป จากบ้านไม้เก่าๆธรรมดา มันจะกลายเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกอึดอัด เพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปหน่อย เล่าว่าในคืนเดือนมืด บางครั้งพวกเขาจะได้กลิ่นธูปและกำยานลอยโชยมาจากบ้านหลังนั้น กลิ่นมันหอม แต่เป็นความหอมที่ชวนขนลุก ไม่ใช่กลิ่นธูปไหว้พระปกติ และบางครั้งก็จะมีเสียง ไม่ใช่เสียงคนคุยกัน แต่เป็นเสียงเหมือนคนสวดบ่นพึมพำ เป็นทำนองที่ฟังไม่คุ้นหู และจับใจความไม่ได้ เสียงนั้นจะดังคลอมากับเสียงลมในยามวิกาลทำให้ค่ำคืนที่ควรจะเงียบสงบ กลายเป็นความวังเวง แต่สิ่งที่ยืนยันความเชื่อของชาวบ้านได้ดีที่สุดคือ แขกที่มาเยือนบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืน พวกเขาไม่ใช่ญาติพี่น้อง ไม่ใช่เพื่อนฝูง แต่เป็นคนแปลกหน้า บางคนแต่งตัวดี ดูมีฐานะ แต่สีหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ บางคนดูโทรม เหมือนคนสิ้นหวัง พวกเขาจะลอบมาในความมืด จอดรถไกลๆ แล้วเดินเข้ามาในบ้านหลังนั้นอย่างเงียบๆ พวกเขามาทำไม ชาวบ้านรู้กันดีว่าพวกเขามาขอของ พวกเขามาพร้อมกับความเดือดร้อน หรือบางทีก็มาพร้อมกับความแค้น พวกเขาต้องการทางลัด ต้องการตัวช่วยที่มองไม่เห็น เพื่อจัดการกับปัญหา หรือกับใครสักคน และตากับยายก็คือผู้ที่รับทำสิ่งเหล่านั้น บ้านเล็กๆที่ภายนอกดูสงบนิ่ง จึงเปรียบเสมือนประตูสองบานที่เปิดพร้อมกัน บานหนึ่งเปิดรับแสงตะวันยามเช้า และอีกบานหนึ่ง เปิดรับความมืดมิด และแรงอาฆาตของผู้คนในยามค่ำคืน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของตำนาน เป็นเพียงฉากหน้าที่ชาวบ้านได้เห็น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นข้างในบ้านหลังนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ถูกเลี้ยงไว้ นั่นคือความลี้ลับที่น่าประพรึงกว่า เมื่อบานประตูไม้เก่าๆนั้นปิดลง โลกภายนอกก็ถูกตัดขาด สิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนั้น คือสิ่งที่ชาวบ้านทำได้เพียงคาดเดาและกระซิบกระซาบเล่าต่อกันมาเท่านั้น ว่ากันว่า ทันทีที่พ้นสายตาคน ภายในบ้านที่ดูเหมือนไม่มีอะไร มันกลับเต็มไปด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น อากาศภายในบ้านจะเย็นเยียบกว่าภายนอกอย่างผิดปกติ แม้ในคืนที่อากาศร้อนอบอ้าว ในห้องที่มืดที่สุดของบ้าน จะมีแท่นบูชาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ แต่สิ่งที่อยู่บนนั้นไม่ใช่พระพุทธรูปหรือเทพเจ้าที่ผู้คนกราบไหว้บูชาทั่วไป แต่มันเต็มไปด้วยเครื่องราง รูปลักษณ์ประหลาด ผ้าสีแดงที่ผูกปมไว้มากมาย และขวดโหลเล็กๆที่บรรจุสิ่งที่ไม่อาจทราบได้ว่าคืออะไร และที่สำคัญที่สุด ว่ากันว่า ตากับยายคู่นี้เลี้ยงภูตผีไว้เต็มบ้าน พวกเขาไม่ได้เลี้ยงไว้เพียงตนเดียว แต่เลี้ยงไว้มากมาย เป็นดวงวิญญาณที่อาจจะผูกพันกันมา หรือเป็นวิญญาณที่ถูกจับมาเพื่อใช้งาน การเลี้ยงในที่นี้ไม่ใช่การทำบุญอุทิศส่วนกุศลแต่อย่างใด แต่มันคือการผูกมัดด้วยพันธสัญญาบางอย่าง เป็นการแลกเปลี่ยน ตากับยายจะให้อาหารและที่อยู่แก่วิญญาณเหล่านี้ และวิญญาณเหล่านี้ก็จะทำงานรับใช้ตากับยาย เมื่อมีลูกค้ามาเยือนในยามค่ำคืน พร้อมกับรูปถ่าย เส้นผม หรือของใช้ของเป้าหมาย พิธีกรรมก็จะเริ่มขึ้น เสียงสวดพึมพำที่ชาวบ้านได้ยิน นั่นคือเสียงของการเรียกใช้ บรรยากาศในบ้านจะหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ว่ากันว่า แขกที่เข้าไปจะรู้สึกเหมือนมีคนนับสิบนับร้อยกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่จากทุกมุมมืดของบ้าน เสียงลมหายใจแผ่วๆ เสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหู เสียงของไม้ที่ลั่นเอียดอาร์ตราวกับมีใครบางคนกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบตัว ตากับยายจะนั่งนิ่ง ดวงตาของพวกท่านจะเปลี่ยนไป จากตาของคนแก่ธรรมดา จะกลายเป็นดวงตาที่แข็งกร้าวและทรงพลัง พวกท่านจะเริ่มสื่อสารกับสิ่งเหล่านั้น สั่งการ ต่อรอง หรือปลดปล่อย ชาวบ้านในละแวกนั้นหลายคนเชื่อว่า ความโชคร้าย อุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับบางคนในชุมชน หรือแม้แต่คนต่างถิ่น ล้วนมีจุดเริ่มต้นมาจากบ้านหลังนี้ อย่าไปมีเรื่องกับบ้านนั้น นี่คือคำเตือนที่ทุกคนยึดถือ เพราะการมีเรื่องกับตากับยาย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีเรื่องกับคนแก่สองคน แต่คุณกำลังจะมีเรื่องกับบริวารที่มองไม่เห็นของท่าน ซึ่งพร้อมที่จะปกป้องเจ้านาย และทำตามคำสั่งทุกอย่าง มีการเล่าขานถึงเหตุการณ์หนึ่ง มีวัยรุ่นคึกคะนองกลุ่มหนึ่งจากต่างถิ่น ไม่รู้ความได้มาลองดี พวกเขามาท้าทาย ตะโกนด่าทอหน้าบ้านในยามดึกสงัด ในคืนนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตากับยายก็ไม่ได้ออกมา แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน ว่ากันว่าวัยรุ่นกลุ่มนั้นก็ประสบเหตุร้าย บ้างก็เจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุ บ้างก็เจออุบัติเหตุเกือบเอาชีวิตไม่รอด จนต้องให้ผู้ใหญ่พามาขอขมาที่หน้าบ้านหลังนั้น ในตอนกลางวันแสกๆ เรื่องจึงได้เงียบหายไป แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่าการทำคุณไสยคือการเลี้ยงดูวิญญาณ วิญญาณที่ถูกเลี้ยงไว้นั้นต้องการเครื่องเซ่น และไม่มีใครแน่ชัดว่า นอกจากหมากพลู อาหารคาวหวาน หรือของไหว้ทั่วไป ตากับยายต้องเซ่นพวกเขาด้วยอะไรอีกบ้าง ในบางคืนที่เงียบสงัดที่สุด เพื่อนบ้านที่หูดีมากๆ อ้างว่า พวกเขาได้ยินเสียง เหมือนเสียงเด็กร้องไห้ หรือเสียงหัวเราะคิกคักดังแว่วมาจากบ้านหลังนั้น ทั้งๆที่ตากับยายไม่มีลูกหลานมาเยี่ยมเยือนเลยแม้แต่คนเดียว เสียงเหล่านั้นคืออะไร คือเสียงของภูตผีที่ถูกเลี้ยงไว้ ที่กำลังเล่น หรือกำลังหิวกันแน่ ชาวบ้านหลายคนเชื่อว่า วิญญาณที่ถูกเลี้ยงโดยผู้มีอาคมนั้นจะดุร้ายและมีฤทธิ์เดชมากกว่าวิญญาณทั่วไป เพราะพวกมันถูกผูกมัดไว้ ถูกจำกัดอิสรภาพ และถูกใช้งาน ความอัดอั้นและความหิวโหยของพวกมันจึงมีมหาศาล ตากับยายอาจจะเป็นผู้ควบคุมเกมนี้ พวกท่านอาจจะเป็นเจ้านายที่สั่งการได้ทุกอย่าง แต่ในขณะเดียวกัน พวกท่านก็เป็นผู้คุมที่ต้องเฝ้าระวังไม่ให้สิ่งที่เลี้ยงไว้นั้นย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง มันคือการเดินบนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างการเป็นนายกับการเป็นทาสของสิ่งลี้ลับ บ้านหลังนั้นจึงไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัยของคนแก่สองคน แต่มันคือกรงขังขนาดใหญ่ที่กักเก็บพลังงานอันดำมืด พลังงานที่รอคอยเพียงแค่วันที่จะถูกปลดปล่อย และวันนั้นก็มาถึง กาลเวลาไม่เคยรอใคร แม้แต่ผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้า ตากับยายก็เริ่มแก่ชราลงไปตามวัย สังขารที่ร่วงโรยทำให้พิธีกรรมต่างๆ อาจจะเริ่มขาดช่วงไป เสียงสวดมนต์ยามค่ำคืน เริ่มเบาลง และเงียบหายไปในที่สุด วันหนึ่ง ตาก็จากไปอย่างสงบ และหลังจากนั้นไม่นาน ยายก็จากตามไป ทิ้งให้บ้านไม้หลังเก่านั้นว่างเปล่า อย่างน้อยก็ดูเหมือนว่างเปล่า ในช่วงแรก ชาวบ้านต่างก็รู้สึกโล่งใจ ความรู้สึกอึดอัดที่เคยมี ความเกรงกลัวที่ต้องคอยระวัง มันน่าจะจบสิ้นลงแล้ว แต่พวกเขาคิดผิดครับ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น หลังจากที่ตากับยายเสียชีวิต บ้านหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยว ทรัพย์สินข้าวของ หรือแม้แต่แท่นบูชาและเครื่องรางต่างๆ ยังคงถูกทิ้งไว้ข้างใน ไม่มีการทำพิธีปลดปล่อยหรือเชิญออกใดๆทั้งสิ้น และนั่นคือปัญหา วิญญาณผูกผีมากมายที่ตากับยายเคยเลี้ยงและใช้งานไว้ บัดนี้พวกเขาไม่มีเจ้านายแล้ว พวกเขาถูกทอดทิ้ง พันธสัญญาที่เคยผูกบันไว้ อาจจะยังคงอยู่ แต่ผู้ที่คอยป้อนอาหาร และผู้ที่คอยควบคุมนั้นหายไปแล้ว บ้านหลังนั้นจึงกลายสภาพจากบ้านพักของภูตผี กลายเป็นดินแดนต้องห้าม ที่เต็มไปด้วยดวงวิญญาณที่เกรี้ยวกราด หิวโหย และสับสน ชาวบ้านเริ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง บรรยากาศรอบบ้านหลังนั้น จากที่เคยแค่น่าเกรงขาม ตอนนี้มันกลายเป็นน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริง ในยามค่ำคืน ความเงียบไม่ใช่ความสงบอีกต่อไป แต่มันคือความเงียบที่หนักอึ้ง ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังรอคอยอยู่ในความมืด รอคอยการเซ่นสรวงที่พวกมันเคยได้รับ มีคนเล่าว่าเคยมีคนใจกล้า หรือคนต่างถิ่นที่ไม่รู้เรื่อง พยายามจะเข้าไปลองดี หรือเข้าไปขโมยของในบ้านหลังนั้น แต่ไม่มีใครที่เข้าไปแล้วออกมาเป็นปกติสุขเลยสักคน บ้างก็วิ่งหนีออกมาแบบไม่คิดชีวิต หน้าตาตื่น พูดจาไม่รู้เรื่อง เล่าว่าทันทีที่ก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป อากาศที่ร้อนอบอ้าวภายนอก กลับกลายเป็นความหนาวเย็นจนจับขั้วหัวใจ และได้ยินเสียง เสียงคนแก่กระแอม เสียงคนเดินลากเท้าอยู่บนบ้าน และเสียงกระซิบที่ดังมาจากทุกทิศทาง ดังขึ้นพร้อมๆกัน บางคนที่กล้าเดินลึกเข้าไป บอกว่าเห็น เห็นเงาดำๆวูบไหวไปมาตามมุมห้อง เห็นดวงตาสีแดงคู่เล็กๆจำนวนนับไม่ถ้วน จ้องมองมาจากความมืดบนขือบ้าน และที่หนักที่สุดคือ คนที่ถูกทำร้ายไม่ได้ถูกทำร้ายทางกาย แต่เป็นการจู่โจมทางจิตวิญญาณ พวกเขาออกมาพร้อมกับอาการไข้ขึ้นสูง บางคนก็ล้มป่วยเป็นเดือนๆ บางคนก็มีรอยช้ำเป็นจ้ำๆปรากฏขึ้นตามตัว ทั้งๆที่ไม่มีใครแตะต้อง ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณเหล่านั้นยังคงหวงสถานที่ของตน และพวกมันหิว มันรอคอยการเซ่นสรวง และเมื่อไม่มีใครเซ่น พวกมันก็พร้อมจะเอาเองจากใครก็ตาม ที่โง่พอที่จะบุกรุกเข้าไป เวลาผ่านไปหลายปี บ้านหลังนั้นก็ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา เถาวัลย์และวัชพืชขึ้นปกคลุม จนแทบจะกลืนกินตัวบ้านไปทั้งหลัง มันกลายเป็นภาพที่ดูวังเวง แม้แต่ยามกลางวันแสกๆ ปัจจุบัน บ้านหลังนั้นอาจจะยังคงตั้งอยู่ หรืออาจจะผุพังจนไม่เหลือซากแล้ว แต่ตำนานของมันยังคงอยู่ ชาวบ้านในละแวกนั้นยังคงสอนลูกหลานไม่ให้เข้าไปใกล้บริเวณนั้น เพราะพวกเขาเชื่อว่า แม้ตัวบ้านจะสลายไป แต่พลังงานและดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ณที่เดิม ยังคงรอคอย การกลับมาของเจ้านาย หรือรอคอยเหยื่อรายต่อไป นี่คือเรื่องราวของบ้านตายายเล่นของแห่งจังหวัดอ่างทอง สถานที่ซึ่งความเชื่อ ความกลัว และสิ่งลี้ลับยังคงฝังรากลึกอยู่ในความทรงจำของผู้คน เป็นอนุสาวรีย์แห่งความเงียบ ที่คอยเตือนว่า บางสิ่งบางที่ก็ควรจะปล่อยให้อยู่อย่างนั้น ไม่ควรมีใครเข้าไปบุกรุก สำหรับค่ำคืนนี้ เราเล่าก่อนนอนก็คงต้องขอลาไปก่อน เรื่องราวที่เรานำมาเล่าในวันนี้ เป็นตำนานที่เล่าขานกันในชุมชน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คุณล่ะครับ มีเรื่องราวลี้ลับ หรือตำนานอาถรรพ์ในพื้นที่ของคุณบ้างหรือเปล่า หรืออยากให้เราไปค้นหาเรื่องราวจากที่ไหนมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อไป คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อย่าลืม ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกัน การสนับสนุนจากคุณ คือพลังที่ทำให้เราออกเดินทางค้นหาเรื่องราวลี้ลับมาเล่าให้คุณฟังก่อนนอน สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ